มีคำถามว่าคนในครอบครัวเนี่ยเป็นโรคไตเราสามารถเป็นไตตามเขาไปด้วยได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่คนในครอบครัวเป็นโรคไตอะค่ะ ไม่จำเป็นเสมอไปว่าเราจะเป็นโรคไตืตามเขาด้วยเนาะ
อ ม
เพียงแค่ว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนกลุ่มอื่น
คนทั่วไป
คนที่ครอบครัวเขาไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการใช้ชีวิต การกิน การรับประทานอาหารนะคะ รวมถึงยาที่ ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย
อืม
ยาในกลุ่มที่เสี่ยงก็คือยาแก้ปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ
ค่ะ
ที่เราชอบใช้กันเนาะเวลาปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เนาะ
อืม
ส่วนโรคไตบางกลุ่มที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เราเจอบ่อยๆอะค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ก็จะมีหลักๆพบอยู่สองโรคเนาะ ก็คือโรคถุงน้ำในไต
อ
นะคะที่ถ่ายทอดโดยยีนเด่น
ืม
กับโรคไตอักเสบพร้อมกับหูหนวก อันนี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่งเจอได้น้อยมากๆค่ะ
อืมก็เท่ากับว่าในเรื่องของตัวถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวเป็นไตเสื่อมเนี่ยมันสืบเนื่องทางพันธุกรรมเนี่ยค่อนข้างน้อย
ใช
น้อย่มากๆเนาะหรือว่ามันไม่เกี่ยวเลยด้วยซ้ำไปค่ะ
ใช่ค่ะ หลักๆแล้วเกี่ยวกับการใช้ชีวิตพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยแหละเป็นหลักเลย
อืมโอเคค่ะ